สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับ วันนี้นะครับผมน้องโพ ได้เปลี่ยนที่ใหม่แล้วนะครับแม่ๆ ที่แรกก็ว่าจะไปบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ย้ายมาที่หนองบัวลำภูนะครับแม่ๆ เพราะว่าทีมงานให้มาแห่ที่หนองบัวลำภูนะครับผมแม่ๆ โอ้ วันนี้ ดีนะครับ ที่ได้มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นช้างเยอะนะครับผม ช้างเข้าหมู่บ้านแถวอำเภอโนนสะอาดนี่บ่อยครั้งเลยนะครับผม <laughs> โอ้ วันนี้เปลี่ยนที่อยู่นะครับ มาหนองบัวลำภูแล้วนะครับผม ดูครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาพักแล้วนะครับผม ทีมงานก็ได้ไปหาอ้อยนะครับผม อ้อยมาให้น้องโพได้ทานนะครับ ก่อนนอนนะครับผม วันนี้หายากมากเลยนะครับ อาหารของน้องโพทุกวันนี้หาง่ายนะครับผม วันนี้ควาญเกิ้ลว่าหายากสุดๆ นะครับผม ไปแต่ก่อนหัวค่ำนะครับผม ได้อ้อยมาตอนมืดๆ นะครับผม โอ้โห วันนี้น่าจะทานหมดนะครับ กินหมดแน่ๆ นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนได้ต้นกล้วยนะครับผม กินต้นกล้วยแล้วเปลี่ยนอาหารกันนะครับผม โอ้ วันนี้ควาญเอกไม่ได้ให้น้องโพร้องนะครับผม เพราะว่าอยู่ติดกับคอกวัวนะครับแม่ๆ คอกวัวชาวบ้านนะครับผม ก็เลยไม่กล้าให้น้องร้อง กลัววัววิ่งแตกคอกนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเกิดเรื่องกันนะครับแม่ๆ <laughs> ก็เลยไม่ให้น้องโพร้องนะครับผม ดูครับ ถ้ากินนะ ดูครับ ขาด้านซ้ายนะครับ ไขว้ขานะครับผม <laughs> นี่มีความสุขแบบคนละอย่างนะครับผม เหนื่อยไหมเจ้าอ้วน วันนี้เดินทางมาก็ถือว่าไม่ไกลแล้วครับผม ก็ถือว่าประมาณสัก 70 โลนะครับผม ช่วงนี้ควาญเอกก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแม่ๆ บางวันก็หาที่พักยากนะครับผม ก็ให้แม่ๆ ดูคลิปน้องโพไปก่อนนะครับผม โอ้ ดูท่ากินน่ารักนะครับผม เราก็จะรอนะครับผม รอหาคะแนนอยู่ที่หนองบัวลำภู รอ ยังไม่รู้ว่าวันแห่วันที่เท่าไหร่ ได้ยินควาญอ้วนว่าวันที่ 25 26 ควาญเอกก็ยังไม่ได้ถามแน่ใจนะครับผม ก็ยังรอทีมงานนะครับผม ลองดู วันนี้น้องโพไม่ได้ค่อยได้ทานข้าวเหนียวเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้วันนี้วันอะไร ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวาน โอ้ ทานจนอิ่มเลยนะครับ จนวางข้าวเหนียวเลย แต่วันนี้ข้าวเหนียวไม่เยอะนะครับผม นี่ หมดแน่ๆ ครับ พ่อควาญการันตีได้เลยวันนี้นะครับผม เพราะว่ามาบนรถก็ไม่มีอ้อยมานะครับ ปกติถ้าน้องเดินทางนี่จะมีอ้อยมา 2 ถึง 3 มัด แต่วันนี้เราหาไม่ได้นะครับผม ก็เลยไม่ได้ทานบนรถนะครับผม วิ่งมาเลย วันนี้น่าจะหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนน้องก็ทานต้นกล้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับแม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพธิ์เงินของเราด้วยนะครับ บางครั้งควาญเอกก็พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับผม นี่ครับ อ้อยใบเขียวๆ เลยนะครับผม หามาสดๆ เลยนะครับผม ถึงหายากนะครับ อ้อยนี้เราทีมงานของเราไม่ยอมแพ้นะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดคืออาหารของน้องช้างนะครับผม เพราะว่าหน้านี้ก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ หญ้าไม่มีแล้วนะครับ ต้องหาในหมู่บ้านมาให้ทานนะครับผม ดูท่ากิน ดู อยู่ที่สูงกว่าเรานะครับ เพราะว่าเป็นคันนานะครับผม นี่ น่าจะนอนดีด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคันนานี่ น้องจะเอาหัวแล้วก็นอนข้างคันนานะครับแม่ๆ ดูครับ นี่ น้องโพนี่แม่ๆ เชื่อไหมครับผม โบราณท่านว่าช้างหูเล็กเป็นช้างขี้ตื่นนะครับผม เป็นช้างขี้ตื่นขี้กลัวนะครับผม แต่ว่าควาญเอกเลี้ยงมาจะเข้า 9 ปีนี่ไม่เคยเห็นน้องโพกลัวอะไรสักอย่างนะครับแม่ๆ แต่ว่าเป็นเชือกอื่นนี่ โห อย่างเช่นเชือกแรกที่ควาญเอกเลี้ยงนะครับผม วิ่งวันละครั้งเลยนะครับผม <laughs> วิ่ง เห็นเด็กก็วิ่งนะครับผม โอ้ย ตอนที่ควาญเอกเลี้ยงช้างเชือกแรกเนาะ ช้างอะไรขี้ตื่นนะครับผม ช้างสวยงามนะครับ ช้างสีดอ สีดอที่ควาญเอกเคยเลี้ยงนะครับผม เป็นช้างงาม หุ่นดี แต่ว่าเป็นช้างขี้ตื่นครับผม แต่น้องโพนี่ ไม่เคยตื่นอะไรเลยนะครับแม่ๆ ก็ดีนะครับผม โอ้ ชอบมากเลยถ้านิสัยอย่างนี้นะครับผม ก็ขอให้น้องโพดีไปตลอดวันตลอดคืนนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับแม่ๆ ดูหลับตา หลับตากินอ้อยนะครับผม หลับตากินอ้อย ก็ได้มาอยู่ประมาณ 30 ลำนี่ 30 ลำ คืนนี้ควาญเอกการันตีได้เลยว่าหมดแน่ครับผม มาดูด้านหลังครับผม ดู วันนี้อยู่กับป่านะครับแม่ๆ อยู่กับป่า ที่พักหายากนะครับผม ควาญเอกหาที่พักวันนี้ถึงเกือบจะถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับผม เพราะว่าอยู่ข้างถนนใหญ่นะครับผม รถลงไม่ได้นะครับผม สามารถรถลงไม่ได้ ดูครับ ตอนที่ออกทัวร์นี่ น้องโพจะแตกต่างกันนะครับ ถ้ากลับบ้านนี่น้องจะสูง สูงยาวนะครับผม เพราะว่าการนอนทัวร์นี่ได้กินอาหารหลากหลาย น้องโพก็อ้วนเตี้ยนะครับผม นี่ดูครับ มีไล่ยุงด้วย ไล่แมลงนะครับผม นี่ ดูน้องช้างกินหญ้านี่แม่ๆ ครับผม เพลินตาด้วยนะครับผม เพิ่นเอิ้นว่าเมืองช้างกับ เมืองช้างบ่ฮู้เปิดหูนายครับแม่ๆ เพิ่นเอิ้น <laughs> ขนาดน้องภู ผมกับน้องภูนี่ อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน ยังนั่งมองกันได้ทั้งวันนะครับแม่ๆ เพราะว่าดูยังไงก็ชอบนะครับผม <laughs> ท้ายคลิปนี้นะครับแม่ๆ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ชมคลิปน้องภูนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควาญเอกกับน้องภู ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ